ฮะทำไมครับ
มันจะเป็นดักแด้แล้ว
เหรอ
ใช่
เออใช่ตัวมันจะนี่
ตัวมันขาวแล้ว ต้อง
นี่มันกำลังทำรังอ่ะ เอาโอ้มันเริ่มเป็นดักแด้เนี่ย เห็นไหมนี่มันจะเริ่มเป็นดักแด้ตัวนี้เอาปิดไว้ปิดไว้ เอาไว้เอาไว้
จะเอาไว้ด้วยกันกับอันนี้
อืม
นี่ อันนี้ก็มีอีกแต่ว่าเอาไว้ก่อน
อืมอย่าไปเปิดอย่าไปเปิด ตัวนี้มันเป็นตัวด้วงแล้วเหรอ
ใช่
โอ้นี่ไงอู้ได้ด้วงสมใจเลยเนาะ
ตัวเมียสวยด้วย
<laughs> ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาแถวต้นไม้
ได้ดวงสนใจ
ได้ด้วงสมใจ เยอะด้วย
ดวงที่ปล่อยไว้ในนี้แหละ
เหรอ
เป็นดักแด้แล้ว
ด้วงที่หนูปล่อยไว้นะ
หนูปล่อยไว้หลายวันแล้ว
ตอนไหน
ปล่อยไว้ตั้งแต่ตอนปหนึ่งแล้ว
โอ้ตั้งแต่ปหนึ่งแล้วมันก็ไปเป็นด้วงหมดแล้วแหละเนาะอันนี้สงสัยมันออกลูกออกเต้าแหละเนาะ
มันมีแต่ตัวเล็กๆ เล็กๆไง
อ๋อ ตัวด้วงที่พี่กัปตันขุดเมื่อกี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ยังเป็นตัวหนอนด้วงอยู่
นี่
นี่อันนี้เป็นตัวด้วงแล้ว อันนี้จะเป็นด้วงตัวเมียนะคะถ้าด้วงตัวผู้มันจะเป็นยังไงพี่กัปตัน
อันนี้ เป็นแบบมีเขา
อ๋อมีเขาใช่ไหมอันนี้เป็นด้วงตัวเมีย ไหนอันนี้เป็นดักแด้
นี่
โอ้กำลังจะเป็นตัวด้วง อันนี้ตัวอ่อนมันอะ
ตัวอ่อนปิดไว้ก่อน
อืม มันจะเป็นตัวด้วง
อันนี้สวย
ไหนขอดูกันอันนี้ตัวด้วงนะคะ ไหนอันนี้ตัวอ่อนมัน
ตัวอ่อน
ไหนไหนไหนดูตัวอ่อน เออเนี่ยกำลังจะไปเป็นตัวด้วงแล้วเนี่ย มันก็จะไปเป็นตัวด้วงนะ ให้ดูใกล้ๆอืมยังสวยเลยเนี่ย
สวย เดี๋ยวลงเอาไว้
จะเลี้ยงไว้เหรอ
เดี๋ยวมันก็จะเป็น
ไหนเอาใส่ไอ้อันนี้คืนสิลูก
น้ำมันแตกแล้วเอาไว้อย่างนี้ได้